สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนมกราคม 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกๆครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไปไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับแล้วเราก็จะมาพูดถึงภาพรวมโดยทั่วไป ท่านชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีการเข้าไปจัดการปัญหาเก่าหรืออาจจะมีเรื่องเก่าย้อนกลับมาให้ท่านต้องเกิดความหนักใจหรือต้องไปแก้ไขโดยหลักๆแล้วปัญหานั้นก็คือเรื่องเงินทั้งเรื่องที่มีสภาพทั้งการเป็นลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้ทั้งจากหนี้ในระบบหรือหนี้นอกระบบหรือเป็นการวิ่งเต้นที่จะผ่อนปลนประนีประนอมยืดระยะเวลาปิดหนี้ล้างหนี้หรือการทวงหนี้หรือจะเป็นการฟ้องร้องทางเรื่องคดีแพ่งเป็นส่วนใหญ่รวมทั้งเรื่องของการหมิ่นประมาทหรือการเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จผ่านโซเชียลหรือกับการท่านชาวราศีตุลบางท่านก็คงจะได้เวลาที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการลงทุนลงแรงในการทำงานด้านสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook TikTok YouTube ซึ่งเป็นช่วงเดือนที่หลายๆท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีงามหรือบางท่านอาจจะมียอดวิวเป็นล้านผู้ติดตามเป็นแสนแบบยอดทะลุทะลวงกันเลยทีเดียวครับในด้านการงานท่านที่มีงานประจำงานของท่านก็จะมีความก้าวหน้าสามารถที่จะจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งกับมีเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องบริวารให้การสนับสนุนร่วมงานร่วมทีมกันอย่างเต็มที่ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระเนื่องจากท่านมีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากท่านอาจจะมีการขยายงานขยายเวลาเพิ่มคนเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้เพียงพอกับความต้องการของตลาดก็เป็นอันว่าท่านงานเข้ามากเลยทีเดียว ในด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำก็ยังคงใช้จ่ายเป็นปกติวิสัยของท่านอยู่ ส่วนท่านที่มีช่องทางหาเงินในด้านออนไลน์ท่านกลับจะดีถึงดีมากมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาเป็นจำนวนมากส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระท่านที่ทำการตลาดด้านออนไลน์อยู่แล้วก็จะมีผลตอบรับที่ดีมียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากขึ้นแบบยอดทะลุเป้าและสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของท่านก็จะเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักกันดีมากขึ้นแบบที่ว่าตีตลาดกระจายกำไรเข้ามาจุกๆเลยว่างั้นเถอะในด้านของความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองก็ยังรักใครปองดองกันดีอยู่ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรให้หนักใจจะมีบ้างก็เรื่องการมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆจากเรื่องเดิมๆหรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวต่างที่ต่างๆหรือการไปเยี่ยมญาติหรือบางท่านอาจจะไปเที่ยวถึงต่างประเทศก็ได้ส่วนคนโสดท่านใดที่มีคนคุยถ้ามั่นใจแน่ใจต่อกันและกันแล้วก็มาพูดคุยกันถึงอนาคตกันได้เลยบางคู่บางคนอาจจะมีการตกลงมั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัวกันเลยก็เป็นได้เช่นกันครับ ด้านสุขภาพก็ให้ระวังโรคแปลกๆเช่นโรคอุปทานโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทสัมผัสต่างๆบางท่านอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับฟันช่องปากหลอดลมปอดหรือโรคที่เกี่ยวกับพวกต่อมต่างๆเช่นต่อมไทรอยด์ต่อมทอนซิลก็เป็นได้เช่นกันครับคำพยากรณ์เสริมทั่วไปท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ท่านมีเกณฑ์จะไปท่องเที่ยวหรือไปสัมมนาไปอบรมหรือไปร่วมงานร่วมกิจกรรมต่างๆเป็นหมู่คณะอาจจะได้เพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีหรือคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบคนถูกใจในงานนั้นๆท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันจันทร์เดือนนี้ในเรื่องของการเงินกระแสการเงินของท่านจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายเมื่อปิดบัญชีงบดุลแล้วก็จะมีเหลือไม่มากหรือว่าเสมอตัวเอาเป็นว่าเงินผ่านมือก็แล้วกันนะครับ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันอังคารท่านที่คิดที่จะขายบ้านขายรถขายที่ดินซึ่งจะเป็นของท่านเองหรือฝากขายผ่านนายหน้าต่างๆก็จะมีผลตอบรับที่ดีมีคนมาสนใจติดต่อเข้ามาหลายคนแต่ก็ขอแนะนำไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเกี่ยงราคาอย่าโกงราคาจนเป็นที่น่าเกลียดแล้วมันก็จะเป็นการพลาดในการปิดจ็อบเอานะครับ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันพุธอาจจะมีเรื่องที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาเก่าๆสัญญาเก่าๆไม่ว่าจะเป็นสัญญาในเรื่องการงานสัญญาในเรื่องการเงินต่างๆก็ดูดีๆนะครับ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดีผลงานของท่านการงานของท่านก็จะมีความสำเร็จก้าวหน้าด้วยดีหรือบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับราชการกำลังจะทำผลงานเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือนิสิตนักศึกษาจะทำผลงานทำวิทยานิพนธ์ก็จะมีผลสำเร็จผ่านไปได้ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันศุกร์ ถ้าท่านคิดจะเปลี่ยนรถลายานพาหนะหรือท่านอาจอยากจะซื้อรถใหม่หรือซื้อรถมือสองท่านก็ควรตรวจสอบให้ดีนะครับท่านอาจจะเจอรถที่มันมีปัญหาเรื่องของทะเบียนหรือรถที่ย้อมแมวหรือรถที่ได้มาโดยไม่ชอบ ท่านชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดวันเสาร์ท่านก็คงจะมีเรื่องที่จะปวดหัวกับเรื่องเงินเงินทองทองเพราะมันจะเข้าตำนองที่ว่ามือร้อนเก็บไม่อยู่เอาไม่ได้มีแต่ตัวเลขตัวเงินไม่รู้มันอยู่ตรงไหนหรือประเภทเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ฝากทุกท่านที่มาชมช่องโบราณจารย์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ